Live in Japan ตอนวิธีค้างคืนอย่างมืออาชีพในสนามบินคันไซ
ทำไมไม่ไปหาโรงแรมนอนวะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Live in Japan รายการที่ไม่ได้พาเที่ยวแต่ชวนให้คุณหลงทางไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ว่า เมื่อมาถึงสนามบินคันไซตอนดึกๆ ถ้าเกิดไม่อยากจะไปค้างที่โรงแรมเนี่ยเราสามารถนอนค้างที่สนามบินได้หรือไม่นะครับ เนื่องจากผมเองก็ไม่เคยเหมือนกันนะฮะดังนั้นผมก็เลยจะต้องใช้ตัวเองเป็นหนูทดลองนะครับเพื่อหาคำตอบนั้นนะครับ ซึ่งจะนอนได้หรือไม่นั้น ก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับ ขั้นที่ 1 เตรียมตัวหลับบนเครื่องบินอย่างเต็มที่ก่อนไปถึงสนามบิน สำหรับขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เราจะสามารถนอนหลับอย่างเต็มที่ได้หรือเปล่าที่สนามบินนะครับ ดังนั้นเราจึงควรต้องหลับ ไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการตุนเอาไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่สนามบินเราจะสามารถใช้ชีวิตได้นะครับ ดังนั้นเมื่อก้าวเท้าขึ้นเครื่องครับแล้วก็กรอกใบตม.อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดแท็บเล็ตปิดมือถือ ปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ดูหนังไม่ดูซีรีส์นะ นอนหลับบนเครื่องบินอย่างเต็มที่เพื่อหวังว่าจะลืมตาตื่นขึ้นมาที่สนามบิน แต่ทว่าบางครั้งการหลับบนเครื่องบินมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เราอาจจะต้องเจอกับกลิ่นอาหารของคนข้างๆหรือว่าเสียงร้องไห้จากเด็กน้อยผู้น่ารักที่อยู่ข้างหลัง หรือจะเป็นการพูดคุยอันแผ่วเบาของนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่สำหรับผมแล้วเจออีกหนึ่งปัญหาครับ ผมเจอกับเจ้าสิ่งนี้ฮะ มันคืออะไรรู้ไหมครับ วัตถุลึกลับอันนั้นก็คือ กลิ่นเท้าอันแสนรันจวนใจจากคนข้างหลังครับ สุดท้ายแล้วด้วยอุปสรรคต่างๆนานานะครับผมก็พ่ายแพ้ให้กับมันแล้วก็ไม่ได้หลับเลยสักกระงีบเดียวนะครับจนมาถึงสนามบิน โอ้ตายแล้ว ขั้นที่ 2 จัดการซื้ออินเทอร์เน็ตโทรติดต่อหาคนทางบ้าน หลังจากผ่านตม.แล้วก็รับกระเป๋ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องติดต่อหาคนทางบ้านนะครับความจริงในสนามบินคันไซนั้นมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีนะครับแต่ว่า
เปิดอะไรเนี่ย
ผมต้องการจะซื้ออินเทอร์เน็ตซิมดังนั้นก็เลยต้องหาตู้แบบนี้นะครับ
จะมาตูดเงินหรอก
แล้วก็ซื้ออินเทอร์เน็ตเพื่อนำมาใส่ในโทรศัพท์มือถือของเราให้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับวิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับก็ยัดเงินมันเข้าไปนะฮะ บางครั้งก็จะยัดยากนิดนึงก็ใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับ
ได้แล้วง่ายดี
ขั้นที่ 3 สำรวจทำเลในสนามบิน เมื่อเสร็จธุระทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเพื่อสำรวจทำเลในสนามบินว่าเราจะใช้ตรงไหนเป็นโรงแรมของเราในคืนนี้นะครับ ซึ่งจุดต่างๆในสนามบินเนี่ยมีหลายที่นะครับ มีเก้าอี้สำหรับนอนแบบนี้เยอะมากนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องไปคลุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นที่ไหนที่เราเห็นว่าคนน้อยเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปจับจองได้เลยนะขั้นที่ 4 สร้างแลนด์มาร์ค ดังนั้นเมื่อเราเจอทำเลที่เหมาะสมแล้วนะครับ เราก็จัดการตั้งรกรากสร้างแลนด์มาร์คเลยนะฮะ ปักหลักไว้ก่อนที่จะมีคนอื่นมาแย่งเรานะครับ โดยถ้าเกิดหิวก็จะมีร้านอาหาร มีรู้สึกจะมีข้าวหน้าเนื้อ มีแมคโดนัลล์แล้วก็มีลอสันนะครับ อยู่ใกล้ๆ ให้สามารถเดินไปใช้บริการได้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วฟ้าดินลงโทษที่หนีเที่ยวนะครับ เมื่อลงมาถึงก็โดนทวงงานทันทีดังนั้นก็ต้องปั่นงานกันไปนะฮะหลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ พี่น้องชาวไทย มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ ระหว่างที่กำลังหลับเพลินๆอยู่นั้น เวลาประมาณ ตี 3:30 นะครับ ผมก็ต้องเจอกับ
这还不是可以说，这个人有点在。你走点进去了，好像。这睡一会儿噻，躺一会儿。
ไม่ได้หลับอีกตามเคยนะฮะ ขั้นที่ 5 หนีเข้าเลาจ์สำหรับที่สนามบินคันไซนะครับ ก็มีเลาจ์ให้บริการตามราคาดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งผมนั้นเลือกแบบที่ถูกที่สุดก็คือ 310 เยนนะครับ ต่อ 30 นาทีนะฮะ จะเข้าไปนั่งทำไม 30 นาที หลายคนก็ถาม จะเข้าไปเสียเงินทำไม 30 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าในเลาจ์เนี่ยมีเครื่องดื่มให้บริการนะฮะ ดังนั้นเราจ่ายเงินเข้าไป 310 เยน เพื่อเข้าไปนั่งใน 30 นาทีนี้เราก็ดื่มให้คุ้มนะครับ ก็ถือว่ามันก็คุ้มนะฮะ ซึ่งผมถามพนักงานแล้วเขาบอกว่าสามารถนำอาหารจากข้างนอกเข้ามารับประทานได้ ดังนั้นเราก็ไปซื้อพวกข้าวปั้นพวกอะไรที่ลอสันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อเครื่องดื่มนะครับ เข้ามานั่งดื่มในนี้
きれないこの気持ちが25時の空から
ซึ่งสำหรับคนที่จะอาบน้ำก็สามารถมาใช้บริการได้แม้ว่าไม่ได้ใช้บริการส่วนของเลาจ์ก็ตามนะครับ
気がついたら心の中優しい風がいて明日への扉そっと開く。
ซึ่งก็ไม่ต้องถามนะครับว่าดื่มไปทั้งหมดกี่แก้ว เรียกว่าดื่มเอาคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ
を突き抜けるいくつもの季節を通り過ぎ
สำหรับบางคนที่บอกว่าโอ๊ยไม่อยากเสียตังค์อ่ะอยากได้ห้องส่วนตัวเงียบๆอ่ะมีไหม อ่ะจัดให้ ถ้าอยากได้ห้องส่วนตัวเงียบๆแบบฟรีๆนะฮะ นี่ฮะ ที่นี่ไงทั้งเงียบ สงบ ไหมพับไป นั่งไป จะอยู่เท่าไหร่ก็ได้ไหมฟรี หิวน้ำมีน้ำไม่กินด้วยเอาไหม เนี่ยเงียบๆฟรีๆอยากได้ฟรีๆ ขั้นที่ 6 ตื่นไปถ่ายรูปยามเช้า หลังเวลา 4:30 เป็นต้นไปเนี่ยสถานีรถไฟก็เริ่มเปิดแล้วนะครับดังนั้นทัวร์ก็จะเริ่มลงแล้วบรรยากาศก็ไม่น่าจะนอนแล้วนะฮะ ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ตื่นไปถ่ายรูป ญี่ปุ่นยามเช้านะครับ เวลาที่เรานอนโรงแรมหรือว่านอนที่อื่นเนี่ยเราจะไม่สามารถเห็น อะไรแบบนี้ได้เลยนะครับดังนั้นนี่เป็นข้อได้เปรียบของการมานอนที่สนามบินนะครับเราสามารถได้ถ่ายรูป ญี่ปุ่น ยามเช้าได้อย่างสนุกสนานแบบไร้ผู้คนเลยทีเดียวนะครับ
風が吹いて明日への扉。
หลังจากหนึ่งคืนในสนามบินผ่านพ้นไปนะครับผมก็พบว่า เหนื่อยพอสมควรนะครับเพราะว่าแทบไม่ได้หลับเลยนะฮะ ดังนั้นถ้าจะให้แนะนำผมคิดว่าการหาโรงแรมราคาประหยัด ในละแวกสนามบิน เพื่อนอนน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราค่อนข้างเหนื่อยจากการเดินทางมาแล้วนะครับ จะมาเที่ยวอย่าทรมานตัวเองนักเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ประสบการณ์แปลกใหม่ก็ลองได้ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ สำหรับรายการ Live in Japan ในตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ